สวัสดีค่ะ วันนี้ brite clinic อยู่กับคุณเอมมี่นะคะ คุณเอมมี่เป็นลูกค้า VIP มาจากกระบี่สาอยากถามนิดนึงค่ะว่าคุณเอมมี่อยู่กระบี่ทำไมถึงตัดสินใจมาทำเครื่อง photo laser ถึงที่นี่คะ
อ๋อ คือจริงๆปกติเอมมี่เคยทำเครื่องนี้มาก่อนที่กรุงเทพอะค่ะ แล้วก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนมาบอกว่าที่ภูเก็ตอะค่ะมีคุณหมอนำเข้าเครื่องนี้มาแล้ว เป็นเครื่องแรกของภูเก็ต แล้วก็กระบี่มาภูเก็ตก็ใกล้กว่าไปกรุงเทพ แล้วก็ราคาก็ <laughs> ค่อนข้างถูกกว่าเยอะด้วยอะค่ะ เอมมี่จำได้ว่าที่กรุงเทพเอมมี่ทำครั้งหนึ่งแบบเกือบหมื่นเลยอะค่ะแพงมากแต่ว่าที่นี่คุณหมอคิด 5,000 บาทใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีโปรราคาถูกด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะวันนี้ทาง brite clinic เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะจากราคาปกติครั้งละ 5,000 บาทพิเศษรับเป็นโปรโมชั่น10ครั้งเหลือแค่ 20,000 บาทค่ะเหลือตกแค่ครั้งละ 2,000 บาทค่ะโปรนี้จะเป็นโปรที่ถูกมากเลยค่ะลดถึง 60%ค่ะคุณเอมมี่
ใช่ค่ะก็วันนี้เอมมี่ซื้อไปสองคอร์สเก็บไว้ใช่ไหมคะพี่สาวใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอคะการทำงานของเครื่อง photo laser ตัวนี้ต่างจากเครื่องอื่นยังไงบ้างคะ
ครับ photo laser นะครับเป็น photo เป็นเลเซอร์หน้าใสนะครับไม่ทำลายผิวนะครับมีความอ่อนโยนกับผิวแม้เป็นเด็กก็สามารถทำเครื่องเลเซอร์ photo laser ตัวนี้ได้นะครับเลเซอร์จะช่วยให้เม็ดสี ส่วนเกินผิดปกตินะครับพวกฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ย ลดจางลงนะครับทำให้สีผิวสม่ำเสมอขึ้นนะครับอย่างผิวคนเอเชียที่โดนแดดเยอะนะครับจะมีสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอกันนะครับตัวนี้จะไปช่วยปรับ สีผิวให้สม่ำเสมอขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ คุณเอมี่รู้สึกยังไงบ้างคะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ คือค่อนข้างคุณหมอก็มือเบาแล้วก็ เครื่องตัวเนี้ยที่เอมมี่ชอบก็คือแบบ มันทำแล้วมันแบบมันไม่ทำลายผิวนะคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วไม่แสบไม่ร้อนเลยอะค่ะแล้วก็แบบเหมือนก็ออกแดดได้ปกติคือเหมือนกับว่าผิวเราไม่ไหม้ไม่
อืม
burn อะค่ะ
อืม ค่ะงั้นวันนี้ทาง brite clinic ขอขอบคุณคุณเอมมี่มากเลยนะคะที่ไว้วางใจให้ brite clinic ดูแลค่ะขอบคุณคุณเอมมี่มากนะคะ
ค่ะ